สวัสดีกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มีข่าวดีมาบอกนะครับ ว่าตอนนี้เกม mini world นะครับ อัพเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดห้าสี่ แล้วนะครับสำหรับใครที่เล่นบนมือถือนะ ส่วนบนคอมพิวเตอร์เนี่ยผมยังไม่เห็นอัปเดตนะครับ อาจจะต้องรอกันหน่อยนะ มา เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเลยดีกว่านะครับ เข้าไปที่ Play Store นะครับ เราไปดูกันเลย น่าจะมาละ อ่า เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม ตอนนี้นะครับตัวเกมอัปเดตได้แล้วนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวดูขนาดไฟล์นะครับ ไฟล์มันประมาณร้อยกว่านะครับ ร้อยกว่าเมก เรามาดูกันว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับ มีอะไรใหม่บ้าง อืม ไม่เห็นมีบอกเลย นี่นะครับ นี่คือเวอร์ชันเกมนะครับ ศูนย์จุดห้าสี่จุดหนึ่ง นะครับ ดูตรงนี้ได้เลย โอเค เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง ต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องเข้าไปเล่นเซิร์ฟจีนกันแล้วนะครับ เซิร์ฟไทยมีให้เล่นแล้วนะ <laughs> ไปะ เราไปลองกันเลยดีกว่า ผมไม่แน่ใจนะครับสำหรับ iOS นะครับ ตอนนี้ Android เข้าได้แล้วนะ แต่ iOS นี่ผมไม่รู้นะครับว่ามันเป็น ศูนย์จุดห้าสี่ หรือยังนะครับ รอตัวเกมดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งแล้วก็ติดตั้งตัวเกมแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมละ นี่นะครับ นี่คือหน้าตาของเวอร์ชัน ศูนย์จุดห้าสี่ นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ไทยก็จะประมาณนี้นะครับ เราไปดูกันที่ห้าง มีห้างแล้วนะครับ ตอนนี้ เหมือนเดิมหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจอ่ะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เช็คของไทยมานานแล้ว ก็น้องๆก็ดูได้ตามนี้เลยนะครับ ชิ้นส่วนก็ยังเหมือนเดิมนะ โอเค เราไม่รีรอละ เดี๋ยวเราไป เอ่อ เล่นเกมกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองสร้างโลกใหม่นะครับ ในโหมดพัฒนานะ ตอนนี้มีที่ราบเกาะลอยฟ้ามาแล้วนะครับ นี่เกาะลอยน้ำ <laughs> เกาะลอยน้ำนะครับ ไม่ใช่เกาะลอยฟ้าเนาะ เอา เอาตามชื่อแล้วกันนะครับ ที่ราบเกาะลอยน้ำ กดเริ่มเกมไป โอเค เข้ามาในเกมแล้วนะครับ อ้าว ผมขยับตัวไม่ได้อะ เออ อะไรนี้ โอเคนะครับ มันอาจจะไม่ถนัดหน่อยเนาะ อืม ผมใช้บนโปรแกรมจำลอง Android นะ เรามาดูกันว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ที่จริงผมก็รีวิวไปแล้วแหละนะ แต่เรามาดูในชื่อภาษาไทยกันบ้างว่ามีอะไรนะครับ ตัวนี้คือ เอ่อ คอนโซลสถานีดาวนะครับ teleport ระดับหนึ่ง teleport ระดับสอง หม้อหิน หม้อเหล็ก โต๊ะช่างฝีมือเปล่านะครับ ว่างเปล่าเนาะ ก็คือโต๊ะพังนั่นแหละ โต๊ะช่างฝีมือไทเทเนียมนะครับ ก็คือโต๊ะที่นำ เอ่อ ขวานมาวาง ค้อนนะครับ ใช้ขวานเนาะ เอาค้อนมาวางแล้วนะครับ เตาเหล็ก เตาทองแดง หีบเก็บของ หีบเครื่องมือไม่ใช่หีบเก็บของ อะไรเนี่ย อันนี้มันกลายเป็นหีบเก็บของซะงั้น มันน่าจะชื่อเหมือนเพื่อนมันนะ โต๊ะช่างฝีมือไทเทเนียม นี่น่าจะเป็นโต๊ะช่างฝีมือหินหรือเปล่า เขาอาจจะใส่ชื่อผิดนะครับ อืม หรืออาจจะเป็นชื่อมันก็ไม่รู้นะ <laughs> อันนี้ต่างหากหีบเก็บของ นี่ หีบเก็บของนะครับ อันนี้ก็หีบเก็บของ แต่มันแยกมา อืม แล้วเราเอามาวางคู่กันได้ไหม ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ได้นะ อืม มันวางคู่กันไม่ได้อะ อืม ถ้าวางคู่กันแล้วมันก็ มันวางคู่กันได้แหละ แต่ถ้าเราไปวางคู่กันมันไม่ติดกันนะครับ อืม เราวางขึ้นบนนะ โอเคนะครับ ก็ ก็จะมีแบบนี้มาแทนเนาะ มีอะไรอีก หีบไล่มน โต๊ะซ่อม อะไรนี้ ก็ชื่อมันก็ไม่เหมือนกันนะนะ อืม บอร์ดข้อความ เตาหลอม มันก็เป็นเตาหลอมระดับแรกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นค้อนแห่งการสร้างนะครับ ไล่ได้ตามนี้เลยนะครับ คือค้อนไทเทเนียมนะครับ ค้อนเหล็ก ค้อนทองเหลือง มันกลายเป็นทองเหลืองซะงั้น มันน่าจะเป็นทองแดงไม่ใช่หรอ สร้างจากอะไรเอ่ย ก็สร้างจากทองแดงเนี่ย โอเคนะครับ ช่างมันเนาะ ก็ค้อนแล้วกัน ก็คือค้อนนะครับ ฝักบัวนะครับ ฝักบัวรดน้ำ หืม มันใช้ไงอ่ะ เออผมก็ไม่ได้รีวิวตั้งแต่ตอนมันอยู่เซิร์ฟจีนอ่ะ เหมือนปุ๋ยไหม ถ้าเราเอาไปรดต้นไม้ ตึ๊ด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 มันจะโตขึ้นเปล่า <laughs> เขาอาจจะไว้รดสวนเราอย่างนี้ก็ได้นะครับ แบบเรามีสวนมีดอกไม้อะไรก็เอาไปรดนะครับ อ่ะช่างมันนะครับ เรามาดูของใหม่ก่อน นี่คือเจ้าไข่ปูลาวาเชื่องนะครับ มีเชื่องด้วยเหรอ ไข่นกกระจอก นกกระจอก โอเค นกกระจอกนะครับ ผีเสื้อสีแดงเข้ม ผีเสื้อสีฟ้า ผีเสื้อกลิ่นหอม ผีเสื้อพระอาทิตย์ ผีเสื้อมังกร ผีเสื้อเชจง เชจง โอเคนะครับ rune monster นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเจ้าตัวเนี้ยมันจะให้ เอ่อ เจ้า เขาเรียกอะไรอะ หินประเมิน rune นะครับ มีอะไรอีก โอเค เครื่องมือก็ประมาณนี้เนาะ นี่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  มันเชื่องแล้วเหรอ อ่ะฮะ เฮ้ย ผีเสื้อสร้างดอกไม้ โอเค ก็จะมีพวกอาวุธนะครับ อาวุธที่มาใหม่เนาะ อันนี้ธนูเหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ฉายภาพโฮโลแกรมนะ มันฉายยังไงอ่ะ ไม่เห็นมันจะฉายอะไรเลย ธนูเหล็ก โอ้ ลดหกสิบห้าเลยนะ แรงแรง ลองใหม่ลองใหม่ อ๋อ สี่สิบห้า เมื่อกี้มันติด damage ไอ้นี่นะครับ เจ้าหมู หมูให้มันเป็นยังเป็นสีฟ้า เออ ทำไมหมูมันยังเป็นสีฟ้าอยู่ เขาอาจจะไม่ได้แก้ไขนะครับ เซิร์ฟจีนเป็นสีชมพูนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพืชกันว่ามีอะไรบ้างนะ ก็ ผลไม้ผลไม้ มันจะหลายผลจังเลย ทำไมผลไม้มีสามผลไม้เนี่ย อันนี้ใบไม้อะไรอะใบไม้ต้นสนชนิดหนึ่ง ใบต้นไม้อาร์เบอร์ ใบต้นไม้ที่หายาก ใบต้นไม้ซีดา อะไร ซีดา ซีดาอ๋อ ใบต้นไม้ซีดาอ๋อ ใช่ไหม ผมอ่านถูกหรือเปล่าเนี่ย ซีดาหรือซีดา อ่ะ ตามนี้นะครับ ใบต้นไม้วอลนัท ผลต้นไม้พีชนะครับ ผลไม้ ใบต้นไม้ ใบต้นไม้ ใบต้นไม้ชนิดหนึ่ง โอเค แล้วแต่เขาจะตั้งชื่อนะครับ เดี๋ยวเขาก็แก้ไขมาเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้คือ ชื่อมันอาจจะมั่วๆหน่อยเนาะ ตัวนี้นะครับคือ อะไรเนี่ย ฟิตล่อง คืออะไรอ่ะ มันน่าจะชื่อว่าที่ให้อาหารสัตว์ก็ได้นะ อ่ะ เนี่ย มีอะไรอีก นี่ก็จะเป็นอาหารสัตว์นะครับ ฟิตหญ้าอาหารเนื้อ ทำไมไม่เขียนอาหารพืช อันนี้คืออาหารเนื้อนะครับ ส่วนนี้คือฟิตหญ้านะ ฟิตหญ้ากับอาหารเนื้อนะครับ มันใส่ด้วยกันไม่ได้นะ เติมเฉพาะอาหารที่เกี่ยวข้องนะครับ อ่าฮะ โอเคนะครับ มีอะไรอีก ก็ อ่ะ ดูได้ตามนี้เลยนะ ผมก็เคยรีวิวไปแล้วเนาะ ในเซิร์ฟจีน เดี๋ยวเรามาดูชื่อผลไม้กันบ้างนะครับ ว่ามันชื่ออะไรนะครับ อันนี้คือฝ้ายนะครับ ผลไม้ใหม่นะ ลูกพีชนะครับ ลูกผลไม้ ก็รู้ว่าลูกผลไม้แหละนะครับ แต่อยากรู้ว่าลูกอะไรอะ วอลนัทนะครับ ผลไม้หยางขาว ปูอัดหมดละ ทำไมมีแค่สี่ผลเนี่ย แล้วที่เหลือไปไหน อ๋อนี่ มันไม่เรียงกันนะครับ มันมาอยู่ตรงนี้ นี่ก็คือลูกสนกับผลไม้ป่า อันนี้สปอร์ หมดละ จิปาถะ จิปาถะมีผีเสื้อนะ ผีเสื้อในโหลแก้ว ให้แสงสว่างนะครับ วางไว้เพื่อทำให้พื้นที่รอบๆมีแสงสว่างนะครับ ก็ เหมือนหิ่งห้อยเลยนะครับ ใช้ประดับตกแต่งบ้านได้นะ สวยๆนะครับ สวยเลยแหละนะ ถ้าใครอยากมีผีเสื้อรอบบ้าน ส่วนนี้ก็จะเป็นกิ่งไม้นะครับต่างๆนี่ตามนี้เลยนะครับ มีลูกหินด้วยนะครับ หินกระจายนะครับ หรือว่าเจ้าหินก้อนเล็กๆพวกนั้นแหละ ใช่ไหม ใช่ไหม เดี๋ยวเอาไปวาง อ่ะ เป็นหินพวกนี้จริงๆด้วยนะครับ ต้นสนมันก็จะดูใหญ่ขึ้นด้วยนะ ตามนี้เลย โอเคอะ คือผมชอบนะครับ ป่ามันดูโล่งๆดี อุ๊ย เจอเกาะลอยฟ้าพอดีเลย ตรงนี้ก็คือเมฆสีขาวกับเมฆสีทองนะครับ ซึ่งเมฆสีทองก็จะเป็นของโงกุลนะครับ ใช่ไหม หรือว่าเป็นของงอคง หรือเปล่า ไม่เกี่ยวกันเลยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นแร่นะครับ เป็นแร่รูนนะ ตัวนี้ ผมคิดว่าหาได้เฉพาะบนภูเขาไฟนะครับ แต่ตามเกาะลอยฟ้าก็มีนะ ตามพื้นนี่ผมไม่แน่ใจอะ ตามพื้นก็จะมีพวกแร่ถ่านนะครับ อ้อโอเค มีแร่ทั่วไปเกิดนะ อันนี้คือทองแดงนะครับ มันมีชื่อ ใช่ไหม โอเค ผมลืมดูจิปาถะ มันเป็นทองแดงหรือทองเหลือง ดูกัน แท่งบอล เดี๋ยว แท่งบอล หินทองเหลือง อันนี้มันอ่านว่าทองเหลืองนะ โลหะไทเทเนียมนะครับ แท่งทองเหล็ก อ้าว ไม่ใช่ แท่งเหล็กนะครับ ตัวนี้ ปกติ ตัวนี้คืออะไรเอ่ย สถานีดาวนะครับ นี่นะครับ นี่คือสิ่งของที่เราจะต้องใช้เพื่อปลุกบอสนะครับ ทั้งสามอย่างนี้ ตัวนี้รูปปั้นหินน่ะ คืออะไรเอ่ย อ๋อ ทำมาจากก้อนหินหกก้อน ผลไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ผลไม้สีทองที่ปลูก บนต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์นะครับ ก็ได้จากเจ้าบอสงูเนาะ ดาบเพลิงแตกหักนะครับ ซึ่งได้จากบอสมังกร แล้วก็ดวงตามนุษย์หินนะครับ ได้จากบอสโกเลม อันนี้ก็เป็นชิปอัจฉริยะ อ้าว กลายเป็นชิป smart ซะงั้น <laughs> โอเคนะครับ ชิป smart ก็ smart เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น rune นะครับ rune ต่างๆ rune ป้องกัน rune โจมตี แล้วก็ rune ประสิทธิภาพระดับต้นนะครับ คืออะไรอะ rune ประสิทธิภาพเหรอ หินประเมินรูนนะครับ ตัวนี้คือหยานหยานเชลคืออะไรอะ หน้ากากออกซิเจน เฮ้ย หน้ากากออกซิเจน หน้ากากที่กันอากาศได้ดีเยี่ยมทำจากขนนก เป็นสิ่งที่ต้องมีสำหรับการเดินบน ทางบนดาวเคราะห์ สามารถทนต่อสภาพแวดล้อมแอนออกเซีย ที่รุนแรง ของเอเลี่ยน ความทนทานของอุปกรณ์จะถูกหักออก และหากความทนทานไม่เพียงพอ จะหายไปนะครับ ก็คือพังนั่นแหละนะครับ อุ้ยก็ทำไม่ยากนะ ก็คือทำจากขนนกกระจิบนะครับ เมื่อกี้มันยังเป็นนกกระจอกอยู่เลยนะ <laughs> ตอนนี้มันกลายเป็นนกกระจิบแล้วนะครับ ก็กับ กับฝ้ายสองอันนะครับ ก็จะได้หน้ากากตัวนี้มานะ ซึ่งใช้น่าจะใช้เดินดาวโฮลาร์ได้นะครับ สำหรับหน้ากากตัวนี้ ที่เหลือก็ อ่ะ ก็ดูได้ตามนี้เลยนะครับ น่าจะไม่มีอะไรละ แล้วก็บล็อกนะครับ บล็อกก็จะมีแร่ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านชื่อแร่กันว่ามีอะไรบ้างนะ แร่โลหะผสมทองแดง อันนี้มันก็เป็นทองแดงนะ แต่พอสกัดออกมากันมันกลายเป็นทองเหลืองซะงั้น แร่โลหะผสมไทเทเนียม แร่รูนโจมตี แร่รูนป้องกัน แร่รูนที่มีประสิทธิภาพ ก็ตามนี้เลยนะครับ ตัวนี้คือแร่เหล็ก แร่เหล็กมันเปลี่ยนรูปร่างไปนะครับ ตอนแพทเก่าเนี่ยมันยังเป็นสีดำๆทึบๆอยู่ใช่ไหม ตอนนี้มันก็จะดูแบบ สีขาวๆขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่แบบนี้เลย อันนี้คือ เครื่องจักรฝังนะครับ อันนี้คือนมเปรี้ยว <laughs> นมเปรี้ยวนะ <laughs> อันนี้เมฆสีทองนะครับ ตัวนี้นะครับ เมฆที่สวยงามระหว่างขั้นตอนที่มันจะทำลาย ก็คือ ถ้าเวลาเราไปเหยียบมันนะครับ มันจะสลายตัวนะ สำหรับเมฆตัวนี้นะครับ ทั้งขาวและทองนั่นแหละนะครับ แต่เจ้าเมฆสีทองมันจะให้บัฟนะครับ ถ้าเวลามันสลายตัวหมดอ่ะ นี่ลองเหยียบมันดู นี่เห็นไหมมันก็จะมีสถานะบัฟขึ้นมานะครับ นี่ เพิ่มแรงกระโดดของผู้เล่น สิบเจ็ด ผู้เล่นจะได้รับตกความเสียหายลบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เวลาเราตกอาจจะเลือดลดน้อยอะไรประมาณนี้นะครับ นี่เลยเกาะลอยฟ้าสำหรับใครที่อยากจับจองเป็นเจ้าของก็ตามนี้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ซึ่งถ้าผมอธิบายข้ามขั้นตอนไปก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ ดูผีเสื้อ <laughs> ตอนนี้คือบนคอมยังไม่อัปเดตนะ ก็บอกอีกรอบแล้วกันนะครับว่าบนคอมยังไม่ได้อัปเดตนะครับ หรืออาจจะต้องไปอัปเดตในเว็บก็ไม่รู้แหละนะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ
พามพะระดำพาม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 พะรำพามพามพะรำพามพามพะระดำพาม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 พะระดำพาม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 